จากกรณีข่าวเว็บไซต์ของพระเอกดัง เบยองจุนได้ถูกระงับ และไม่มีการต่อบริการ จนเกิดกระแสว่าอดีตพระเอกดังได้เฟดตัวออกจากวงการบันเทิงอย่างสวยงาม คืบหน้าล่าสุดผู้ช่วยของเบยองจุนได้บอกกับสื่อโอเซียน ว่าปัจจุบันเบยองจุนเลือกที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ที่ฮาวาย ประเทศสหรัฐอเมริกา กับภรรยา พัคซูจิน และลูกๆของเขาผู้ช่วยบอกว่าเขาและเบยองจุนติดต่อกันจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ช่วยคนสนิทอธิบายว่าเบยองจุนไม่ได้พูดอะไรอีก แต่เมื่อเขาขายหุ้นที่เขาเป็นเจ้าของให้กับ เอส เอ็ม ในปี สองพันสิบแปด มันเป็นการออกจากวงการบันเทิงเกาหลีอย่างสวยงาม มันเหมือนกับว่าเกษียณอายุ ในฐานะนักแสดงในปี สองพันสิบห้า เบยองจุนแต่งงานกับนักแสดง พัคซูจิน จากเกิร์ลกรุ๊ปวงซูก้า ซึ่งอายุน้อยกว่าเธอ สิบสาม ปี และเริ่มต้นสร้างครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกชายหนึ่งคนและลูกสาวหนึ่งคนที่สุดแสนน่ารัก